นี่ค่ะ Fireweed ของเราโอ้ย แบบ ใหญ่ๆโพ
มันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นหญ้ายังไง
ๆดอกสีชมพูอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะเดี๋ยว วันนี้ไปเก็บผักแล้วก็เดี๋ยวมาผัดกันค่ะ ครับคณะเก็บผักมื้อนี้ค่ะ สิตีกันตายอะ
คณะวุ่นวาย
คณะเรียก
วุ่นวายพายเซ
คณะอนอะไรนะอนอัว
อ่อนอัวอ่อนอัวอ้วนรวยอีสาน
พอดีเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนอะเห็นแล้วเหรอ
นี่ไงซากลากอยู่นั่นน่ะ
ไหนอะ
โอ้ยซากลากอยู่นั่นน่ะ ตัวมันน่ะ เพราะเราเก็บอ่อนๆไงทีนี้
เฮ้ยอันนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนวะ
ยังไม่เคยไปเก็บกับพี่เหรอ
มา
เอาไม่โตขึ้นเหรอ
ไม่ หนูเคยเห็นที่ไหนวะ
มันน่าจะโตพอเก็บแล้วนะขนาด
ถ้าเป็นแบบเนี้ย
นี่ได้อยู่ นู่นอุ้ยมีแต่อวบทั้งนั้นเลย
อวบมากอวบมาก
มีดมาป้ามีดมา
ไม่มาค่ะ เก็บผักกันหน่อยนะอวบอวบ ขึ้นซากลากอยู่นะคะ
โอ้ยสวยมากเลยเนี่ย
สวยมากเลยอวบมากใหญ่มาก
ไม่ต้องเก็บเผื่อหน่อยต้องกินให้หมดนะ
เก็บใครเก็บมันล่ะเนาะ
อีป้านั่นแหละ
<laughs> วีซ่าสิ
ป้า
เก็บผักกันค่ะผักกูดผักกูด
เขาที่
สุดยอดค่ะสุดยอดมามามา
มักแบบไหนก็เก็บแบบนั้นด้วยแห้ง
เอา
เฮ้ยอะไรนะ
มักแบบไหนก็เก็บแบบนั้นดูพี่เก็บ
โอ้โหดู
โอ้โห
พี่ไม่กินอันนี้นะ
งามมากค่ะ
เออใช่
งามมากค่ะ
แล้วอันเนี้ยเอาได้ไหมนะ
อวบอวบ
ได้ก็พี่บอกมาเก็บข้างในไง
โอ้ผีเบิ่งเบิ่ง เป็นกอกอ แต่ว่า อันทั้งในมันหน่อยอยู่ค่ะแต่อันทั้งนอกพอ หักเปาะๆเลย
ช่วยมาม่าเก็บไหม
นี่ ยังงาม โอ้อวบใหญ่คักเบิ่งดูขามัน
มีดยาวเปล่า มีดมันจะตัดมือไง มีดจะตัดมือ มาม่า มันกำลังงามนะป้าเนาะ
กำลังงามแต่ว่ามันไม่ได้ทุกยอดเด้มันได้แต่ยอดใหญ่ๆเรา
มันก็เลือกเอาไง
สุดยอด อวบอวบครับผม เปิดเบิ่ง ก่อนนี่ที่สุด
ป้าเก่งค่ะวะ
อ้าว มาบ่หมดอีก
มันกำลังอ่อนพอกินเลยแห้ง ขอบคุณค่ะ
เนี่ยกำลังพอดี
เก็บใส่ถุงลูกสิ เก็บใส่ถุงข้าวหอมสิ เก็บใส่ถุงข้าวหอมนะคะ มันคันดิสกาเฮียลินมันคันดิสกา
สุดๆ สุดๆงามๆ
มันได้สุดเป็นที่แล้วที่แกกินอะแกชอบแบบไหนบ้าง
กินได้หมด หอมได้หมด
กำลังเนี่ยกำลังพอกินค่ะเลย
เขียวๆทั้งนั้นเลย
แต่ว่ามันมีซุ่มหัวน้อยๆนำเลยบ่ทันได้ตัดหมดค่ะ
มันจะไม่บอกให้แกสิ
ฮัลโหล เออ โอ้ มึงเอาไหมกูจะให้ข้าวหอมเก็บให้
<laughs> เก็บสวยๆให้ป้าน้อยนะลูกนะ
มันอ่อนๆงามๆอยู่วอระบุ มาเก็บผักที่รักทีนี้มาเก็บผัก เอออยู่ไหนมันเดินนั่นแหละ มีแห้ง ข้าวขวัญข้าวหอม พ่อไม่อยู่เลยจะไปใช้เฮ็ดเลย
เยอะค่ะพุ่นแม่นหมดเบิ่งตรง โคนกอมันค่ะ
ดอก
ตุ้มปุ่มติ่มปิ่มพุ่นแม่นหมดพุ่นอู้ยังไงยังไง อวบอวบ
กินได้นะ เอาหอมเด็ดเรื่องนี้ว่า
ข้าวหอมอย่าทำด้วยนะลืมเข้าใจพ่อผม
หนูก็คิดว่า
เหนือแค่กลางๆ
เออ ทำไมโดนแดดมันโตช้ากว่า
มันหนาวสงสัยมันชอบแบบลมโลก
อวบมาก
นี่ถ้าอยู่ป่าคงจะไม่อึดอยากนะป้า
ฮะ
ถ้าอยู่ป่าคงจะไม่อึดอยาก
เออไม่อึดอยากแล้วนี่ นี่เราไปปลูกไว้ที่บ้านก็ได้นะ
พอเหอะ
งามคือกัน <laughs>
อะไรก็จะหา หมดแล้วเหรอ
เก็บไปให้ป้าน้อยนะลูกสวยๆ
เออเอามาหมดเลยเออ หักเอออย่างนั้นแหละลูกใส่ถุงใส่ถุง นั่นแหละเก่งมาก
คือเก่งแท้ว่า
อ๋อเราเอาผัดนานไหมพี่เก๋
เอ๊ะ
ก็ผัดเหมือนผักธรรมดาเนี่ย
ผัดจนสุกอะแหละ
ไม่
<laughs> อย่างต่ำประมาณ5 นาทีน่ะ
พ่อเอามาถุงมานี่เร็วแม่จะเก็บให้ป้าน้อยเร็ว
ไม่เขาจะเก็บเอง
ตอนที่พี่เก๋เลือกกินนะ
ผัดเลยก็ได้
ได้ค่ะเก็บไม้สั้นๆ ข้างในกำลังขึ้นสวยเลยอ่ะ แห้ง ดูนี่อันนี้ไม่เอานะที่ไม่ผสมไม่เอานะ
เอออันเป็นขนไม่เอานะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้คือเป็นพิษ
ผักกูดค่ะผักกูดของเรา เนี่ย เหมือนมันผ่านแบบว่า ไอ้มรสุมมา อากาศเย็นติดลบมา โอ้โห นี่ค่ะ ตุ่มปุ่มติ่มปิ่มอยู่แบบเยอะ เยอะมากแล้วก็อวบมาก
กินได้ไหมป้า
โหเป็นกอกอค่ะ เยอะแยะเยอะแยะว่ะเป็นดงเป็นป่าเป็นสวนอยู่ค่ะ ฟังตรงขามน้ำก็มีค่ะเห็นไหม ค่ะฟังตรงขามทั้งนั้นตรงนี้สิเป็นน้ำค่ะแล้วก็ ฟังตรงขามนั่นก็มี ซากลากอยู่ค่ะ ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่ใกล้ๆกันนี่มั้งค่ะนี่ ซุ่มนี่นี่ ซุ่มนี่มันบ่เกี่ยงเลยมาซุ่มนี่กินบ่ได้ เห็นมันเป็นดำๆใช่ เนี่ย ดำๆนี่ ซุ่มนี่กินบ่ได้มันบ่เกี่ยงมาขึ้นเป็นกอเอื้อนค่ะ อันนี้กอดำๆจักน้อยอันนี้ก็ออกสีนี่จักน้อยนี่ค่ะซุ่มนี่ก็กินบ่ได้เห็นบ่บ่อวบซ้ำที่เฮากินได้ซ้ำค่ะ บ่อวบบ่อวบ กินไม่ได้ค่ะนี่กินไม่ได้เห็นปะ อันนี้ก็กินไม่ได้จ้ะเนี่ย กินได้ค่ะนี่ หักกะ เปียกค่ะมื้อนี้เปียก กรอบมากขอบอก หักนี่โพะโพะโพะเลย มาค่ะ ตอนน้อยลืมมองไงว่าจะไม่เหยียบก็เต็มตีนเต็มตีนมา
ว่าจะไม่เยี่ยม
ไงยังงามอ่ะ
เก็บไปล้างอีกโอ้ย
นี่มันก็มีแค่กาบมันที่ต้องล้างออกมันไม่เปื้อนดินเปื้อนอะไรได้ล่ะ
อืม
เอาออกง่ายอยู่ เก็บตอนแห้งเลยนะ ขนร่วงกลาวเลย
ใช่ไหม
จ้ะ เราเก็บตอนเปียกเฉยเนี่ยมันก็เลยติดเนี่ยจักหน่อย
อืม
แต่ว่าก็เอาออกไม่ยาก
เนี่ยหนูเคยเห็นที่ไหนไม่รู้หนูไปเก็บ
เห็นอยู่มันมีทั่วไปอันเนี้ย โอ้อันนี้ไม่อวบไม่อวบ เก็บอวบอวบ แม่มันไม่หนาวหรือ
พอแล้ว เผื่อจะมีคนให้
อะไรนะ รุ่นนี้แหละที่เขาเข็นกินเขากินเขาลงถ่ายรูปไว้พวกฝรั่งน่ะ
พักผ่อนที่เสร็จแล้วเดินกลับไป เดินกลับบ้านเลยไป
เยอะมากค่ะเยอะมากแล้วแบบ มีแบบตุ่มปุ่มติ่มปิ่มทั้งนั้นเลยแบบ โอ้ยตะแตะ
น้ำพริกกะปิก็อยาก แต่ว่าวันนั้นเอาไปผัดผักแล้วนางไม่ได้กิน
ผัดน้ำมันหอยอร่อย แบบไฟแดงนะก็อร่อย
น้ำมันหอยแต่ไฟคงไม่ลุกหรอก
<laughs> ไม่ต้องแดงก็ได้ ฝรั่งกินรุ่นนี้ก็มีแต่หัวเขาแค่แม่เนี่ยแหละ เฮ้ยกุ้ยช่ายเซตนี้อร่อยมากเลยนะขอบอก แต่ว่าหมดเซตแล้วแหละคงไม่ทำอีกแล้ว
กระเทียมหมดแล้วเหรอ
เบิ่งค่ะ ซากลากเยอะ
บอกว่าเดี๋ยวได้ใบขับขี่จะทำช่องกับข้าว
มีช่องกับข้าวพี่แล้วก็ช่องหมาด้วยฝากติดตามทุกช่อง
เยอะเยอะ
ก็เปิดช่องกับข้าวหน่อยก็เปิดพี่บอกให้เปิดก็เปิดเถอะ
ค่ะไม่หวังอะไรนะคะ แต่หวังให้คนมาดูเยอะ
โอ้อันนี้เหยียบไปแล้ว
ถูกต้องหัวเราะเลย
ก่อนนี้
เอาหมดแล้วเหรอ
ไป เขาจะเดินป่ากันเลย
ๆฝั่งนู้นนะอยากไปฝั่งนู้นแต่มันเข้าไม่ได้ มันต้องอ้อมยาวไป
จะเหยียบตัวมันตัว
เหยียบตัวหนูว่าหนูไม่เสือแขนยาวใส่
น่าสงสารแท้
เจ้าถิ่น
ถูก
ดูเลยไปกิน
โอ้ยสวยมากนี่ไปผัดใส่กันได้เลยตัวนี้ อุ้ย ใหญ่และอวบมาก <laughs> อวบกว่าที่บ้านเยอะเลยว่ะ
เขียวกินไหม
ฮะ
เขียวเงี้ยวไหม
มันเขียวไปป่ะเอามาก็ได้
เก็บให้ป้าขวัญหน่อยลูก
โอ้ย อวบมากค่ะ
อันนี้มันขึ้นมาเลยเนี่ยว่ะ
ค่ะ มาข้าวหอมช่วยนะ
เอามีผู้ช่วยแล้วตัว มีผู้ช่วยแล้วค่ะ ถ่ายหรอกลูกวิดีโอที่มีเด็กอันตราย โอ้ยอดไหม โอ้ยไหม อวบๆยาวๆยาวๆยาวๆโอเคลูกพอละเรา เอาสักหน่อยนี่อวบบวบโอ้ยตัดโอ้กัด
อะไรอ่ะ
ตำแย่ <laughs> ตำแย่กัดค่อยกล้านะลูกใส่ตะกร้าเลยจ้ะ จ้านั่นแหละดีมากจักจัก มันใหญ่มากเก็บไปผัดใส่กันดิ
ไม่ให้ป้ากินกินยังไม่
นี่ค่ะ Fireweed ของเราโอ้ย แบบ ใหญ่ๆพุ
มันโตขึ้นมาแล้วมันเป็นหญ้ายังไง
ๆดอกสีชมพูอ่ะ
อ๋อ
โตขึ้นมาแล้วเป็นต้นดอกสีชมพูที่พี่เก็บไปทำน้ำหวานน่ะ
อย่าเหยียบน้ำ เลี้ยงป้าไปผัดไง
กิน ผัดนี่ผัดรวมเลยไฟแดงรวมเลยเนี่ย ป๊อดูดูดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ห้าวบ้านนี่ค่ะป๊อเบิ้ง ทั้งไงทั้งอวบทั้งไงทั้งอวบ สุดอะ อวบ อวบไม่เคยเห็นขนาดนี้แถวบ้าน <laughs> นั่นยิ่งอวบโพดโพบักโม่บักแตงนะ
ให้คนกินเยอะๆนะ
กินดิบได้ไหม
แล้วอวบมาก เฮ้ยกากซาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด็ดนะข้างบนนะขอถ่ายรูปก่อน
หาไม่ได้แล้วมีคนเดียวในโลก
มีคนเดียวมีคนเดียว
หาอีก10โลกอีก10ชาติก็บ่ได้ลูกแบบนี้เด้อ
งามมากงามมาก
เอาบ่น่ะพอแล้วล่ะ
คือผัก คือผักนี่แหละงามงาม
หลายแล้วพอกินแล้ว
ผักกูดค่ะเก็บมาใหม่ๆสดๆล้างแล้วเรียบร้อย กับนี่ค่ะ Fireweed แล้วก็กระเทียมป่าของเรา เดี๋ยวมาผัดน้ำมันหอยกันง่ายๆจ้ะ นี่ตัวนี้บางคนเพิ่นมาถามมันก็สิเก็บผิดไปหลายคนอยู่ค่ะ อัน เบิ่งใบมันนะคะ สีมันก็จะมีออกแดงๆอย่างสีแล้วก็ออกเขียวๆค่ะ แล้วนี่ ตรงกาบตรงโค้งมันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นตุ๊บเป็นตุ้มมากสิ มันจะเหลี่ยมๆนะคะมันจะบ่มีจุดบ่มีลายมันจะเหลี่ยมๆแล้วก็เป็นเส้นขึ้นมาหน่อยนึง เหลี่ยมๆแล้วก็เป็นเส้นขึ้นมาหน่อยนึง ใบ แล้วก็นี่ เบิ่งลายใบมันจ้ะ อีกตัวหนึ่งลายใบมันสิขึ้นมาทางยาวเลยมันบ่แม่นนะคะ ตัวนี้ลายใบมันสิออกมาจากตรงกลางตรงกลางมัน จ้ะ เนี่ยเราก็มันก็สิจุ่มกันขึ้นมา จุ่มกันขึ้นมาตรงนี้คือกันค่ะ แต่ว่าลายใบมันบ่คือกันแล้วก็ ที่สำคัญมันสิมีเป็นแบบนี้ตามโคน ตามโคนมันบ่ค่ะมันสิมีกาบหน่อยๆกาบเป็นกาบเป็นกาบขึ้นมาจังซี่ประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน